สวัสดีครับทุกท่าน สำหรับวันนี้ก็มาพูดคุยกันเหมือนเช่นเคย ตามที่เรานั้นได้เคยฟังหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุง ท่านเคยเมตตาบอกเอาไว้ว่า อีก สามสิบ ปีจะเกิดสงคราม จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ครบ สามสิบ ปี ก็เกิดสงครามเกิดขึ้นจริงๆ สงครามใหญ่คู่แรกก็ได้เกิดขึ้น นั่นก็คือสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครน ในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่า สถานการณ์นั้นจะดูเลวร้ายลง และอาจลุกลามบานปลาย สิ่งที่น่าคิดก็คือว่า ทำไมนั้นหลวงพ่อจึงบอกเอาไว้ สามสิบ ปีจะเกิดสงคราม เรานั้นก็คิดว่า สงครามโลกที่สามนั้น จะเกิดขึ้นอีก สามสิบ ปี แต่ก็กลายเป็นว่า สงครามใหญ่ได้เกิดขึ้นก่อน เรื่องที่น่าคิดก็คือว่า หลวงพ่อนั้นก็ทราบอยู่แล้วว่า สงครามโลกที่สามจะเกิดเมื่อใด แต่ว่าหลวงพ่อท่านนั้น กลับบอกสงครามใหญ่เอาไว้ก่อน สงครามใหญ่จะเกิดขึ้นก่อนใน สามสิบ ปี ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในตอนนี้ก็จะพบว่า ยูเครนนั้น รุกหนัก บุกเข้าไปถึงแผ่นดินของรัสเซีย รัสเซียก็ขู่เอาไว้ว่า สงครามนิวเคลียร์จะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ อันนี้ก็เลยเริ่มน่าคิดว่า สงครามคู่แรกก็คือสงครามใหญ่ ซึ่ง สามสิบ ปี ที่หลวงพ่อบอกไว้นั้น ก็คือสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครน ถ้าหากเรานั้นจะพิจารณาก็จะพบว่า อาจมีความเป็นไปได้ว่า สงครามคู่นี้ จะมีความร้ายแรงมาก ดีไม่ดี อยู่ๆวันหนึ่ง ก็อาจจะมีการใช้อาวุธนิวเคลียร์ถล่มกันก็ได้ อันนี้ก็เลยเริ่มน่าคิดว่า สิ่งที่หลวงพ่อบอกไว้นั้น อาจมีเหตุเกิดขึ้นกับรัสเซียและยูเครน ทั้งคู่นี้ อาจห้ำหั่นกันอย่างหนัก และอาจนำเอาอาวุธนิวเคลียร์มาถล่มกัน เมื่อนั้นสงครามก็จะลุกลามบานปลาย ตะวันออกกลางก็จะเริ่มลุกหนัก และใช้อาวุธหนักถล่มกัน ต่อไปก็จะลุกลามไปเรื่อยๆ จะเป็นอย่างนี้จริงหรือไม่ หรือว่าสิ่งเหล่านี้ในอนาคตนั้นจะเป็นอย่างไร เรานั้นก็ต้องติดตามข่าวสารกันอย่างใกล้ชิด เมื่อโลกของเรานั้น เต็มไปด้วยความเสี่ยง วัตถุที่มีค่า ก็มีราคาพุ่งขึ้น นั่นก็คือ ราคาทองคำในตลาดโลก พุ่งขึ้นสูงสุดอีกครั้งหนึ่ง ทะลุไปถึง สองพันห้าร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ แต่ว่าราคาทองในประเทศไทยนั้น ก็ยังทรงตัว เนื่องจากว่า แทนที่ ราคาทองตลาดโลกพุ่งขึ้นสูง ทองในประเทศจะเพิ่มขึ้น ก็กลับ ก็กลับกลายเป็นว่า ค่าเงินบาทของเรานั้นแข็งค่าสวนกับทิศทางของราคาทองคำ อันนี้ หลายๆคนที่เคยฟังคำของครูบาอาจารย์จะพบว่า ครูบาอาจารย์เคยบอกเอาไว้ว่า ต่อไปทองคำจะมีราคาแพงมาก และในในอนาคต ค่าเงินบาทของเราจะมีค่ามากกว่าเงินดอลลาร์ ในตอนนี้ก็เริ่มเห็นแล้วว่า เมื่อสงครามเกิดขึ้น เงินบาทของเราก็แข็งค่าขึ้น ในอนาคต เงินบาทของเรา ก็จะมีค่ามาก เหมือนดังทองคำในปัจจุบัน ที่ราคานั้น สูงสุดตั้งแต่เราเกิดมา ไม่เคยพบเคยเจอ ราคาทองคำสูงขนาดนี้เลย ถ้าหากเรานั้น จะพิจารณาตามความเป็นจริงในอนาคตก็จะพบว่า ต่อไปทองคำ ก็คงจะมีราคาที่สูงขึ้นมาก และที่สำคัญก็คือ ต่อไปถ้าหากสงครามโลกเกิดขึ้น อาหาร ข้าวปลา ผักผลไม้ สินค้าทางการเกษตร ก็จะยิ่งมีราคาแพง จะมีราคาแพงยิ่งกว่าทองคำ เพราะว่า ถ้าหากต่างชาติรบกัน เวลาในการทำมาหากิน ผลิตสิ่งของต่างๆก็จะมีน้อย จึงต้อง นำเข้าสิ่งของต่างๆจากประเทศไทย ต้องซื้อสินค้าจากประเทศไทย อันนี้ก็คือสิ่งที่ครูบาอาจารย์ได้เมตตาบอกเอาไว้ เรานั้นในตอนนี้ก็จะพบว่า ดินฟ้าอากาศก็แปรปรวน สงครามก็เกิด ภัยธรรมชาติก็มาก ใครที่ปลูกพืชผักทำสวนทำไร่ทำนาก็จะพบว่า ความแปรปรวนของดินฟ้าอากาศ บางพื้นที่น้ำก็ท่วม บางพื้นที่ตอนนี้น้ำก็แล้ง ที่สำคัญก็คือ การปลูกพืชผลต่างๆก็ทำได้ยาก อากาศร้อนจัด ฝนตกหนัก น้ำแล้ง และก็ยังมีอีกหนึ่งสาเหตุที่สำคัญเกิดขึ้นในตอนนี้นั่นก็คือ ภัยจากศัตรูพืช จากแมลงต่างๆ ในตอนนี้แมลงต่างๆได้บุกทำลายพืชผลต่างๆอย่างมากมาย หากเรานั้นไปตลาดก็จะพบว่า ชาวสวนทั้งหลายก็ต่างพากันหาซื้อสิ่งต่างๆไปทำน้ำหมักชีวภาพ ในการป้องกันสัตว์ต่างๆ ป้องกันแมลงต่างๆ อันนี้ก็คือ ภัยที่เกิดจากการเกษตร ซึ่งเรานั้นกำลังพบเจอกัน ถ้าสงครามเกิดขึ้น สินค้าต่างๆก็จะหายาก สินค้าต่างๆก็จะผลิตยาก ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมต่อไปในอนาคต สินค้าทางการเกษตรจึงจะมีราคาที่สูงมาก ครูบาอาจารย์ ท่านก็เมตตาบอกเอาไว้ว่า ในช่วงนี้พวกเรานั้นควรมีเงินสดติดตัวกันไว้บ้าง เพราะว่าสถานการณ์ของโลกในตอนนี้มีแต่ความไม่แน่นอน สงครามใหญ่ สงครามโลกนั้นอาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ถ้าหากมีการใช้อาวุธร้ายแรงถล่มกัน สัญญาณอินเทอร์เน็ตล่ม การที่เรานั้นจะมีเงินสดติดตัวไว้ก็ไม่เสียหลาย และถ้าหากวันใดวันหนึ่ง สงครามนิวเคลียร์ได้เกิดขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ต่างประเทศ ต่างประเทศก็จะเผชิญกับความโหดร้าย ความน่าสะพรึงกลัวจากสงครามนิวเคลียร์ ชาวต่างประเทศนั้นตื่นขึ้นมาอีกวัน คนก็จะจนชั่วข้ามคืน ถ้ามีการใช้อาวุธนิวเคลียร์ถล่มกัน ความเสียหายต่างๆจะร้ายแรงมาก ข้าวปลาอาหารก็จะหายาก สินค้าต่างๆก็จะเต็มไปด้วยสารพิษ ต่างประเทศนั้นจะอยู่อย่างยากลำบาก คนไทยเรานั้นก็ต้องถือว่ามีความปลอดภัยสูง เพราะเรานั้นไม่ใช่คู่ขัดแย้งในสงคราม ดังนั้นเขารบกัน เราก็ขายของ นี่ก็คือเรื่องราวในอนาคตที่ครูบาอาจารย์ได้เมตตาบอกเอาไว้ว่า ถ้าหากวันใดวันหนึ่งสงครามโลกครั้งที่สามได้เกิดขึ้นจริง พวกเรานั้นก็ต้องมีความไม่ประมาท รู้จักวิธีเอาตัวรอด รู้จักวิธีในการเตรียมการต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการป้องกันภัยต่างๆ แม้นว่าสงครามจะมาไม่ถึงประเทศไทย แต่ว่าความตื่นตกใจก็จะเกิดขึ้นทั่วโลก ดังนั้นความอุ่นใจ ความปลอดภัย ความรู้สึกสบายใจจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ เรานั้นก็สามารถหาวัตถุมงคลเอาไว้ป้องกันตัว ที่สำคัญวัตถุมงคลของหลวงพ่อฤาษีเด็งดำแห่งวัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี ที่ทันหลวงพ่อปลุกเสกเอาไว้ ที่วัดก็ยังมีให้บูชา เรานั้นอย่ารอ อย่ารอให้สงครามเกิดขึ้น อย่ารอให้ผู้คนแตกตื่น อย่ารอไปเช่าในตอนที่ผู้คนนับหมื่นนับแสนไปที่วัด ดังนั้นในตอนนี้หากมีเงินหรือว่าควรเก็บสะสมเงินเอาไว้ ถ้าหากมีก็สามารถไปเช่าบูชาที่วัดท่าซุงได้